สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะมีโอกาสไปทำธุระบริเวณที่เป็นเส้นทางงานก่อสร้างรถไฟสายสีเหลืองค่ะก็ถนนเส้นเทพารักษ์นะคะตามภาพเลยนะคะงานด้านบนเนี่ยจะไม่มีแล้วนะคะไม่เห็นมีคนงานแล้วนะคะแต่ว่างานด้านล่างนี้นะคะตรงถนนเนี่ยก็ยังมีการกั้นพื้นที่ยังมีงานก่อสร้างอยู่ค่ะ ค่ะพื้นที่ชั้นล่างนี้ก็กั้นยาวๆไปเลยนะคะจนกระทั่งถึงแยกเทพารักษ์ค่ะ เรากำลังเลี้ยวขวานะคะเพื่อที่จะเข้าไปสู่เส้นถนนสุขุมวิทสายเก่าค่ะ ค่ะระหว่างทางนะคะก็มองไปเห็นนะคะบางจุดบางตอนนะคะมีการปลูกต้นไม้ริมคลองค่ะก็ดูสวยดีนะคะโดยเฉพาะเห็นต้นไม้แปลกๆหลายชนิดเลยค่ะดูเขียวเลยค่ะถ้าเป็นช่วงนี้ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะถ้ามีสถานที่ใหม่ๆไปพบไปเจอเดี๋ยวก็จะนำมาฝากเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ